เก่ง ธชย โร่แจ้งความถูกมิจฉาชีพอ้างชื่อชวนผู้ปกครองนักเรียนขายคอร์สเรียนการแสดงยันไม่เกี่ยวข้อง นักร้องหนุ่มเดินทางเข้าแจ้งความหลังเจองานเข้ามีคนแอบอ้างชื่อไปใช้ทำเรื่องเสียหายโดยที่เจ้าตัวไม่ทราบมาก่อนสำหรับเก่ง ธชย ประทุมวันได้ออกมายืนยันความบริสุทธิ์พร้อมเตือนภัยแฟนคลับอ.เอกการหลงเชื่อโดยเด็ดขาดกรณีขายคอร์สเรียนการแสดงโดยเก่ง ธชย เผยว่ามีมิจฉาชีพนำชื่อตนไปแอบอ้างใช้ในการขายคอร์สเรียนการแสดงและยังอ้างว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวอีกด้วยซึ่งความจริงตัวเองไม่รู้จักแอละไมเอกได้เกี่ยวข้องไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนจนมีคนใกล้ชิดที่ได้ทราบเรื่องนี้จึงมาถามตนซึ่งพอทราบเรื่องตนก็ตกใจมากเพราะไม่เพียงทำให้ตนเสื่อมเสียชื่อเสียงยังอาจจะทำให้มีผลกระทบกับโรงเรียนสอนดนตรี GIRAFC จีราบที่ตนเองเป็นเจ้าของอีกด้วยทั้งนี้เลยตัดสินใจเดินทางไปสถานีตำรวจเพื่อเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันทันทีเพราะเกรงว่าพ่อแม่ผู้ปกครองจะถูกหลอกลวงและอาจจะทำให้เสียหายจนถึงไม่ได้รับเงินคืน